ณช่วงเวลาต่อไปนี้ ขอเชิญทุกท่านพบกับตลกน้องใหม่ คณะลุงหลานตะกุกตะกักฮาได้ ณ บัดนี้
เข้าแถวสวัสดีผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
มาทุกคนแนะนำตัวอันนี้ลุงทวีซัง สิทธิ์เมียที่รักคนนี้ไปชื่ออะไร สิทธิ์มี่ชื่ออะไรคนนี้
ลูกปทุม
ชื่ออะไร
ฉลาม
ฉลามอะไร
ลูกปทุม
โอเค
อนุสิทธิ์มัจุมา
โอเค
อัสลานหลานพาฮา
โอเคคนนี้ครับ
รถลิ้นรัว
โอ ครับทุกคนเตรียมตัวจัดแถวสูงอยู่สูงเตี้ยเตี้ยปฏิบัติ นี่เตี้ยเตี้ยเตี้ยนี่สูงอยู่หัวเอามาอีกรอบนึง ไอ้เนี่ยสูง เฮ้ย
ถูกแล้ว
โอเคโอเคทุกคนเตรียมตัว เดี๋ยวจะให้นับนะทุกคนนับนะทุกคนนับ เริ่มนับ
หนึ่ง
สอง สาม สี่
ให้มันแข็งแรงนับ1 2 3 4 1 2 3 4นับ
หนึ่งสองสาม
เผื่อคนอื่นด้วยเอาใหม่นับหัวแถวนับหัวแถวนับ หัวแถวนับ สี่
อะไรนะ
ลุงว่าอยู่หัวแถวทำไมไม่นับมึง นี่
ลุงอยู่หัวแต่ทำไมไม่นับ
ไม่เกี่ยวกับลุงลุงไม่ได้อยู่หัวแถว เกี่ยวกับทำไมเอาใหม่นะคนนับนะนับ
หนึ่ง
หนึ่งนับให้มันแข็งแรงหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่
โอเคนับใหม่
หนึ่ง
สอง สาม สี่
คนนู้นเกี่ยวไหมอ่ะห้าพูดดิหดเลยก็ได้ไม่หดแล้วโอเค ต่อไปจะเป็นการนับแบบ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เป็นนักเลงหน่อยนะทุกคนนะทีละคนนะนับแบบนักเลงแบบห้าวๆเลย
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อ้าวหัวแถวเริ่มนับ
หนึ่ง
สอง
โอเคไปนุชติดมัจจุมา
สาม
โอเคคนนู้น
สี่
โอเคตีมาต่อไปเป็นการนับแบบ กระเทยนะนับได้ไหมทำกันได้ไหมอันนี้ฝืนหน่อยนะต้องฝืนหน่อยนะทำไม่ได้นะ
ได้
โอเคนับแบบกระเทยนับเริ่ม เล่นเสียงต่อไป
สอง
โอเค คนนู้น
สามค่ะ
โอเคฝืนหน่อย
สี่ค่ะ
ไอ้ยา ไม่เหมือน นับเป็นจังหวะนะนับเป็นจังหวะมองนะมองที่ไม้นะไม้อยู่ที่ใครคนนั้นนับนะอันนี้นับอะไร
มองดิ
หนึ่ง
นับ4 4 4 4 4นะอันนี้3นะ3 3 3 3 2 2นะอันนี้1นะโอเคนะพร้อมนะ หนึ่ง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 
หนึ่ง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 
สอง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 
สอง สองสอง สองสอง
สี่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 
สี่สี่ สี่สี่
สาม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 
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง สามหนึ่ง
สาม
หนึ่ง
สาม
หนึ่ง
สองนับสี่นับสี่สอง
สอง
โอเคซิมี่นับสี่โอเคนะทุกคนต่อไปจะให้ทุกคนนึกชื่อจังหวัดไว้นะ จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสอเสืออ้าวเลิก
สระบุรี
ลิ้นดีมากอ่ะต่อไป
สิงห์บุรี
สิงไม่มีรอเรือคนนี้อะไร
รอเรือต้องเป็นรอเรือ
สุรินทร์บุรี
สุรินทร์บุรีสุรินทร์ไม่มีบุรีเอามาจากไหน
ใช่ผมคนกรุงเทพผมอยู่แถวคลองเตย
หนูแถมให้หนูเรียนมาเยอะ
เออ โอเคมีอะไรไหมจังหวัดสอเสือมีไหม
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีมันเป็นยังไงมีอะไร
ฮิ
คำว่าฮิมีคำว่าฮิใช้ทำอะไรคำว่าฮิ
จะจ่าครับผม
จ้าจ๋าครับผม
จ้าจ่าครับผมโอเคอ่ะจะถามอันนี้อะไร
ผมฮิ
อันนี้อะไร
แขนฮิ
โอเคอันนี้อะไร
หูฮิ
อันนี้อะไร
คอฮิ
และนี่อะไร
จมูกฮิ
เอาไว้ทำอะไร
ดมฮิ
อันนี้อะไรเอาไว้ทำอะไร
ลิ้นฮิ ลมลีฮิ
อ้าวแล้วไอ้คนนู้นหายไปไหน
เอ้า หายไปไหนฮิ
หายไปแล้วพี่เอ้ย ต่อไปเป็นจังหวัด ที่ขึ้นต้นด้วยปอปาเริ่ม
ปทุมธานี
ปทุมธานีได้
ปนมเมน
พนมเปญมันจังหวัดเขมรไม่ใช่มันเป็นประเทศเขมร
ประจบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์อันนี้อะไร
แม่
แปะแปะแปะไม่ใช่
เดี๋ยวคนนี้จ้า
โอเคได้ผ่านจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วย พอพาน
พิจิตร พิษณุโลก
เฮ้ยได้
เพชรบูรณ์
เฮ้ย
พอเก็บไว้หนูเอามาได้
อะไร
พังงา
คนนี้
แพ้
แพ้ทำไมเป็นแพ้เมื่อกี้แพ้อยู่เลย
ย้ายหนูย้ายมากรุงเทพแล้วจ้า
โอเคได้ผ่านนะต่อไปเป็นจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยยอยักษ์เร็ว
เย่
แย่
เอ้ย ต่อไป เป็นจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยหอหีบเริ่ม
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูได้หนองจิกไม่มี
น้องจิก
หนองจอก
น้องจอก
นั่นมันตำบล
หนองปือ
น้องปื้อ
นั่นมันกิ่งตำบล
หนองแซง
น้องแซง
นั่นมันกิ่งอำเภอ
หนองกิ่ว
น้องจืด
นั่นมัน
หนอง ปลาดุก
พอ สมองพี่นึงไหลพี่นึงแล้ว
อะไรได้ไหมหอยหีบหอยหีบนึก
คิดก่อน น้องงูเห่า
เอ๊ะนั่นมันสนามบิน อันนี้อะไร หนองอะไร
มน
หนองมนไง ต่อไปเราจะมาเล่นกันในเรื่องของหมวดคำพังเพยทุกคนรู้จักคำเพยฟาโรสรู้จักคำเพยนะ
สนิทกัน
สนิทกันตอนไหนไม่ได้เดี๋ยวพูดวัวหายแล้วก็ต้องพูดว่าล้อมคอกอะไรประมาณนี้นะอย่าจำให้ได้ด้วยโอเค น้ำท่วมทุ่ง
พาลุงไปรับของบริจาค
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงน้ำมา
ขนของหนี
น้ำมาปลากินมดน้ำลด
ขนของกลับ
น้ำลดมดกินปลาน้ำขึ้น
ให้รีบตัก
โอเคถูกต้องเห็นช้างขี้
ให้รีบตัก
เฮ้ยไม่ใช่เห็นช้างขี้ตามช้างไม่ใช่ตำน้ำพริก
เผ็ดจริงๆ
เฮ้ยไม่ใช่วัวหาย
แจ็คอต
ไม่ใช่ คือไม่พาย
สบายจริงๆ
เอาเท้าลาน้ำ หมาเห่า เฮ้ย
เอ้ามาได้ไงนี่
เฮ้ยมาได้ไงมา
มาได้ไงเนี่ย
มันไปถ่ายที่อื่นมามันแอบมันหนีเราไปเดี๋ยวเราตัดมันออกจากสมาชิก โอเคไหน เดี๋ยวจะร้องเพลงทำ beatbox ได้ไหม
ได้
ไหนลองทำดิ ป๊อก อ่ะทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะอ่ะหนูทำได้ไหม beatbox ไม่ได้นะโอเค เริ่มกัน3 3 4 5 3 2 1 10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรอง
ผมมีแบบ30
10 20 30 40 10 20 30 40เตะสายโค้งผมเตะสายก้อยผมเตะลูกโด่ง
ผมเตะลูกชิป
10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบลงรถผมชอบลงเรือผมชอบลงเหนือ
ผมชอบลงลิฟต์
ผมชอบลงลิฟต์10 20 30 40 10 20 30 40ผมช่วยคนจนผมช่วยคนรวย
ช่วยผมด้วย
ช่วยผมด้วยผมติดลิฟต์
10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40
ช่องทางใหม่
10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40
แล้วกันหน้าเจอกันใหม่
40
กับช่อง
10 20 30 40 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 10 20 10 20 10 20 30 40.